สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเนื้อหากันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมาก เป็นเหมือนบทสนทนาที่พาเราไปสำรวจกลไกความคิด แล้วก็เอ่ออารมณ์ของมนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม
มันเริ่มด้วยคำถามที่ชวนคิดมากเลยนะคะว่าทำไมเราถึงควรขอบคุณทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ก็ตาม ภารกิจของเราวันนี้เลยจะมาลองแกะรอยกันดูค่ะว่า เบื้องหลังความรู้สึกต่างๆ ของเราเนี่ย มันมีเครื่องมืออะไรซ่อนอยู่ที่เราอาจจะเอามาใช้สร้างชีวิตในแบบที่เราต้องการได้
เป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าเนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย เขาใช้การเปรียบเทียบที่มันแบบเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งมาก เพื่ออธิบายสิ่งที่ซับซ้อนในใจเรานี่แหละครับ อย่างแนวคิดที่ว่าประสาทสัมผัสของเรามันด้านชาไปได้ยังไง ทั้งทางกายแล้วก็ทางใจ
อืม
และที่สำคัญมากๆเลยคือ ความทุกข์ส่วนใหญ่ที่เราแบกกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เอาเข้าจริงแล้วมันเป็นสิ่งที่เราปรุงแต่งขึ้นมาเองแทบทั้งนั้นเลย
โอเคค่ะ ประเด็นเรื่องประสาทสัมผัสด้านชานี่น่าสนใจมากเลย เรามาเริ่มตรงนี้กันดีกว่า ในแหล่งข้อมูลเขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยค่ะ เขาบอกว่าเหมือนตอนที่เราเป็นไข้แล้วลิ้นไม่รับรส
ครับ
คือพอกินอะไรเข้าไปมันก็จืดไปหมดไม่อร่อย เราเลยต้องหาของรสจัดๆมากิน เพื่อให้ลิ้นมันรู้สึกอะไรบ้าง ซึ่งมันก็ไม่ต่างจากอารมณ์เลย
ใช่เลยครับ มันคือการปรับตัวของประสาทรับรู้ พอเราเจอสิ่งกระตุ้นที่แรงขึ้นเรื่อยๆ จุดรับรู้ของเรามันก็สูงขึ้นตามไปด้วย ของที่เคยทำให้มีความสุขได้ในวันก่อน วันนี้อาจจะรู้สึกเฉยๆไปแล้ว
อ๋อ เหมือนคนที่ชอบดื่มน้ำแดงหวานจัดๆมาตลอด
ใช่เลยครับ พอให้ลองมาดื่มน้ำเปล่าก็จะรู้สึกทันทีว่ามันจืดชืดไม่เห็นจะอร่อยตรงไหนเลย
ทั้งๆที่น้ำเปล่าคือสภาวะปกติของน้ำ
ในทางอารมณ์ก็เหมือนกันครับ คนที่เสพติดความสุขแบบสุดขั้ว พอมาเจอสภาวะกลางๆ ที่ไม่สุขไม่ทุกข์ ก็อาจจะตีความไปเองว่านี่คือความทุกข์ด้วยซ้ำ
นึกภาพออกเลยค่ะ มีตัวอย่างหนึ่งที่เขาเล่าไว้เรื่องเด็กติด iPad อันนี้ชัดเจนมาก
อือหือ
คือพอขึ้นรถหรือไปไหนเด็กก็จะถามหาแต่ Wi-Fi ตลอดเวลา เพราะความสุขของเขาผูกติดอยู่กับการดูมือถือ แต่ถ้าวันไหนเกิดเน็ตไม่มีขึ้นมาเด็กจะทุกข์หนักมากร้องไห้โวยวายเหมือนโลกจะแตกเลย
ครับ มันคือการเสพติดความสุขด้านหนึ่ง จนสร้างความทุกข์ที่รุนแรงมหาศาลในขั้วตรงข้าม เมื่อได้ในสิ่งที่ต้องการ
อืม
สิ่งที่น่าขบคิดต่อจากตรงนี้ก็คือ แนวคิดที่ว่าเมื่อเราพยายามจะปิดการรับรู้ความทุกข์ เราก็จะปิดการรับรู้ความสุขไปด้วยโดยไม่รู้ตัว
อ๋อ เหมือนใส่แว่นกันแดดตลอดเวลา ทุกอย่างก็จะดูมืดลงไปหมด
ใช่ครับ ทั้งแสงสว่างและความมืด ชีวิตมันเลยขาดมิติ ขาดรสชาติที่แท้จริงไป และมีประเด็นสำคัญที่เขาชี้ให้เราเห็นนะครับว่า ถ้าเราลองแยกแยะดีๆ ความทุกข์ที่แท้จริงตามธรรมชาติของมนุษย์เราเนี่ย มันมีอยู่แค่ไม่กี่อย่างเอง
ค่ะ
คือความหิว การเจ็บป่วย และเรื่องของการขับถ่าย หรือที่เขาใช้คำง่ายๆว่า in and out
เดี๋ยวนะคะ แค่ สาม อย่างนี้เองเหรอคะ ความหิว การเจ็บป่วย การขับถ่าย
ครับ
หมายความว่าความทุกข์อื่น ๆ ที่เราเจอเจอกันอยู่ทุกวันอย่างเช่นเอ่อหัวหน้าไม่ชอบหน้าเรา รถติด อกหัก เรื่องพวกนี้ไม่ใช่ความทุกข์ตามธรรมชาติหรอคะ
ตามแนวคิดนี้คือไม่ใช่เลยครับ
โห
สิ่งเหล่านั้นคือความทุกข์ที่เราปรุงแต่งขึ้นมาเองทั้งหมด มันเกิดจากความคิด ความคาดหวัง การตีความของเราเองล้วนๆ
อืม
ธรรมชาติไม่ได้สร้างมันมาให้เรา แต่มันคือสิ่งที่จิตใจเราสร้างขึ้นมาเอง แล้วเราก็แบกมันเอาไว้
โห พอคิดตามแบบนี้แล้วมันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ เหมือนกับว่าภาระที่เราแบกอยู่ส่วนใหญ่มันเป็นสิ่งที่เราหยิบขึ้นมาใส่บ่าตัวเองทั้งนั้น
ใช่ครับ
ซึ่งมันก็พาเราไปสู่แนวคิดต่อมาได้เลย คือเรื่องพื้นที่ว่างตรงกลาง
ใช่ครับ สภาวะไม่สุขไม่ทุกข์ที่ในทางธรรมอาจจะเรียกว่าอุเบกขาเนี่ย ในบทสนทนานี้เขาบรรยายว่าเป็นสภาวะว่าง หรือ it's okay
It's okay.
คือมันก็ไม่ได้สุขล้น แต่ก็ไม่ได้รู้สึกทุกข์ร้อนอะไร มันคือความรู้สึกเบาสบาย เป็นสภาวะตั้งต้นของจิตใจ ซึ่งสำคัญมากนะครับ เพราะสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกฝน หรือไม่คุ้นเคยกับสภาวะนี้ พอความสุขแบบเข้มข้นลดลงนิดหน่อย ก็จะรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังดิ่งลงไปในความทุกข์ทันที
กลับไปที่เรื่องน้ำแดงกับน้ำเปล่าอีกครั้งเลยนะคะเนี่ย พอได้รสหวานที่คุ้นเคย ก็ตัดสินไปแล้วว่ารสจืดของน้ำเปล่ามันแย่
ครับผม
การที่เราฝึกฝนจนสามารถกลับมาอยู่ในพื้นที่ว่างตรงกลางนี้ได้บ่อยขึ้น เหมือนการรีเซ็ตลิ้นของเราให้กลับมารับรสชาติตามธรรมชาติได้อีกครั้ง
ถูกต้องครับ การมีพื้นที่ตรงนี้มากขึ้น หมายความว่าเราเริ่มมีสติและตระหนักรู้ในสภาวะอารมณ์ของตัวเอง ไม่ได้ถูกมันลากไปมาเหมือนเมื่อก่อน
อืม
ซึ่งมันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจต่อนะครับว่า แล้วเราจะเรียนรู้ที่จะอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ได้ยังไง
นั่นสิคะ ถ้าเราชินกับการปรุงแต่งความทุกข์มาตลอดชีวิต เราจะหาทางกลับไปสู่สภาวะ It's okay ได้ยังไง ซึ่งนี่อาจจะเป็นจุดเชื่อมต่อไปยังแนวคิดที่สองที่น่าทึ่งไม่แพ้กัน นั่นคือจิตวิญญาณของครูในตัวเราทุกคนหรือเปล่าคะ
เป็นการเชื่อมโยงที่ดีมากครับ เพราะในเนื้อหาเขาให้ checklist มาสำรวจตัวเองด้วยนะ เหมือนกับจะบอกเราว่าจริง ๆ แล้วครูคนนี้อยู่กับเรามาตลอด
แต่เราอาจจะไม่เคยสังเกต
ใช่ครับ แต่เราอาจจะไม่เคยเห็นเขาเลย คำถามก็ง่าย ๆ ครับ เช่น เคยสอนหรือแนะนำอะไรให้คนรอบข้างบ้างไหม
ค่ะ
เคยแบกรับภาระความรับผิดชอบของตัวเองและครอบครัวหรือเปล่า
ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกนะอย่างเช่น เคยปลอบใจหรือให้กำลังใจคนที่กำลังเศร้าไหมเคยชี้แนะแนวทางเพื่อให้คนอื่นได้เลือกตัดสินใจด้วยตัวเองบ้างหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็ข้อสุดท้ายนี่สำคัญมากเลย คือเคยยอมรับในการตัดสินใจที่อาจจะผิดพลาดของคนอื่นได้หรือไม่
อืม
พอมานั่งไล่ดู checklist นี่ ทุกคนต้องเคยทำอย่างน้อยสักข้อสองข้อแน่ ๆ เลยค่ะ
แน่นอนครับ ประเด็นก็คือเราทุกคนต่างเคยสวมบทบาทความเป็นครูในชีวิตประจำวันกันอยู่แล้ว โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งหรืออาชีพเป็นครูเลย
อืม
แต่ทีนี้เขาก็ชวนให้เรามองลึกลงไปอีกว่า แล้วครูที่เราเป็นอยู่ หรือครูที่เราเคยเจอมาเนี่ย เป็นครูแบบไหน
อ๋อ ที่เขาเปรียบเทียบระหว่างครูสองแบบใช่ไหมคะ อันนี้ทรงพลังมากเลย
ใช่ครับ การเปรียบเทียบระหว่างครูที่เป็นผู้เติมน้ำลงถัง กับครูที่เป็นผู้จุดไฟ
ค่ะ
ครูที่เป็นผู้เติมน้ำก็คือคนที่คอยสั่งให้ทำบังคับให้เป็น บอกว่าต้องทำแบบนั้นต้องคิดแบบนี้ ซึ่งยิ่งเติมมากเท่าไหร่ ผู้รับก็ยิ่งรู้สึกหนัก อึดอัด เป็นภาระมากขึ้นเท่านั้น
เหมือนถังที่ถูกเติมจนหนักอึ้งและล้นออกมา
ครับผม
ในขณะที่ครูที่เป็นผู้จุดไฟ คือคนที่สร้างแรงบันดาลใจด้วยการทำให้เห็นเป็นให้ดู
ครับ ไม่ใช่แค่การพูดสอน
ใช่ค่ะ ในบทสนทนาเขายกตัวอย่างคนที่ปลูกต้นไม้ริมทางเป็นร้อยๆต้น การกระทำของเขาเนี่ยมันจุดประกายให้คนอื่นโดยที่เขาแทบต้องพูดอะไรเลยด้วยซ้ำ
อืมอืม ที่จริงมันไม่มีคำตอบที่ถูกที่สุดสำหรับทุกคน แต่คือการสนับสนุนให้คนคนนั้นกล้าเลือก และกล้ารับผิดชอบในเส้นทางชีวิตของตัวเองต่างหาก
คือการเชื่อมั่นในศักยภาพของเขา แล้วก็เปิดพื้นที่ให้เขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของเขาเอง
ครับผม
คำว่าเชื่อมั่นนี่สำคัญมากเลยนะคะ มันเชื่อมไปถึงอีกประเด็นหนึ่งที่น่าคิดมากคือเรื่องการเสียสละ
ครับ
ทำไมเราถึงยอมเหนื่อย ยอมสละความสุข เวลาหรือทรัพย์สินของเราเพื่อคนอื่น
ทำไมเราถึงยอมสละเวลาไปนั่งฟังเพื่อนระบายความทุกข์
คำตอบที่เขาให้ไว้ก็น่าสนใจครับ เขาบอกว่าลึกๆแล้วเป็นเพราะเราเชื่อ
เชื่อ
ครับ เราเชื่อว่าสิ่งที่เราให้ไป ไม่ว่าจะเป็นคำพูด เวลา หรือการกระทำจะช่วยยกระดับหรือทำให้คนคนนั้นเติบโตและมีชีวิตที่ดีขึ้นในวันใดวันหนึ่ง อ๋อคำว่าในวันใดวันหนึ่งนี่เองที่เป็นหัวใจ
ใช่ครับ เพราะมันหมายความว่าเราไม่ได้คาดหวังผลลัพธ์แบบทันทีทันใด แต่มันคือการวางเดิมพันกับอนาคตด้วยความเชื่อในตัวคนคนนั้น
ถ้าเราไม่เชื่อว่าเขาจะดีขึ้นได้ เราก็คงไม่เสียเวลาทำตั้งแต่แรก
ถูกต้องครับ
การเชื่อและวางใจในกระบวนการนี้แหละค่ะ ที่เป็นสะพานเชื่อมที่สมบูรณ์แบบไปสู่ส่วนสุดท้าย ที่อาจจะเป็นแนวคิดที่ทรงพลังที่สุด และอาจจะฟังดูเหลือเชื่อที่สุดด้วย
ครับ
นั่นคือพลังแห่งวาจาและการสร้างอนาคต ซึ่งมีกรณีศึกษาหนึ่งที่อ่านแล้วยังทึ่งเลยค่ะ เป็นเรื่องการขอวีซ่าย้ายถิ่นฐานไปอเมริกา
เรื่องนี้สะท้อนแนวคิดเรื่องความเชื่อและการจัดสรรได้อย่างชัดเจนมากครับ กระบวนการที่เกิดขึ้นมันเหมือนมีเรื่องมหัศจรรย์ซ้อนอยู่หลายชั้น ตั้งแต่การที่เอกสารเหมือนจะติดขัด แต่จู่ๆก็มีคนที่ไม่รู้จักมาก่อน เข้ามาช่วยเหลือส่งเอกสารที่ถูกต้องมาให้ทางแฟกซ์ในวินาทีสุดท้ายพอดี
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าวันนั้นพวกเขารอคนเดิมที่ติดธุระไปอีกแค่ไม่กี่วัน ก็คงไม่ทันกฎหมายใหม่ที่กำลังจะออกมา ทุกอย่างก็จะจบเลย
อืม สิ่งที่น่าทึ่งคือ จังหวะเวลาหรือ timing ของมัน ทุกอย่างมันประจวบเหมาะไปหมด เหมือนมีใครมาจัดวางไว้
ครับ
เรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่า มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง ที่คอยดูแลจัดการชีวิตของเราอยู่ ถ้าเราเข้าใจและเชื่อมั่นในกระบวนการ เราจะไม่ท้อแท้สิ้นหวังไปกับอุปสรรคเล็ก ๆ น้อยๆ ระหว่างทาง
ซึ่งตรงนี้แหละครับ ที่เชื่อมกลับไปหาเรื่องความทุกข์ที่ปรุงแต่งได้เลย ถ้าเราไม่เชื่อมั่นในกระบวนการที่ใหญ่กว่า เราก็จะปรุงแต่งความทุกข์จากอุปสรรคตรงหน้าได้ง่ายมาก
อ่า จริงด้วยค่ะ
และในบทสนทนายังเตือนไว้อย่างน่าสนใจเกี่ยวกับคำว่าแต่ด้วยนะครับ เขาบอกว่าบางคนอาจจะพูดว่า ฉันเชื่อทุกอย่างเลยนะ แต่ขอให้คนนี้เป็นอย่างที่ฉันคิดได้ไหม
ฉันวางใจในทุกอย่าง แต่ทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน อะไรแบบนี้
ใช่เลยครับคำว่าแต่คำเดียวเนี่ยสามารถลบล้างความรู้สึกดีๆ และความเชื่อทั้งหมดที่พูดมาก่อนหน้าได้เลย มันคือการไม่ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงพอมาถึงตรงเนี้ยเริ่มเห็นภาพใหญ่แล้วค่ะ ตอนแรกเราคุยกันเรื่องความทุกข์ที่ปรุงแต่ง ซึ่งคือการใช้ความคิดและคำพูดในใจเรา สร้างสภาวะลบๆขึ้นมาแต่เรื่องราวการขอวีซ่านี้มันเหมือนเป็นด้านตรงข้าม
ครับ
คือการใช้ความเชื่อ สร้างสภาวะบวกจนเกิดผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ขึ้นมาได้ ซึ่งมันก็พาเรามาถึงข้อสรุปสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุดจริง ๆ
ครับ คือแนวคิดที่ว่า วาจาของเราเป็นประกาศิต
ใช่เลยค่ะ ผู้พูดในแหล่งข้อมูลเล่าว่า เมื่อหลายปีก่อนเคยเขียนไว้ในสมุดว่าอยากเป็นนักเขียน
แล้วก็ลืมมันไปเลย
อืม จนกระทั่งเพิ่งมานึกขึ้นได้เมื่อไม่นานมานี้ว่า เฮ้ย ตอนนี้ตัวเองก็ได้ทำสิ่งนั้นจริง ๆ ผ่านการเขียนหนังสือ เขียนอีบุ๊กต่างๆ มันทำให้เขาตระหนักว่าสิ่งที่เราเคยพูดหรือประกาศออกไป มันเหมือนการสั่งออเดอร์ให้กับอนาคตของตัวเองโดยไม่รู้ตัว
ถูกต้องครับ แนวคิดนี้บอกว่า ชีวิตของเราในปัจจุบันคือผลลัพธ์ของนิยามที่เราเคยสร้างไว้ให้กับตัวเองในอดีต
ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม
ใช่ครับ ถ้าเราเคยบอกกับตัวเองซ้ำๆว่าชีวิตความรักมันขมขื่น เราเป็นคนโชคร้าย เราทำอะไรก็ไม่สำเร็จ จักรวาลหรือพลังงานอะไรก็แล้วแต่ ก็จะจัดสรรสถานการณ์มายืนยันนิยามนั้นของเราให้เป็นจริง
มันเหมือนกับว่าเรากำลังเขียนบทละครชีวิตของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ผ่านคำพูดและความเชื่อของเราเอง แต่ส่วนใหญ่เรากลับเขียนบทให้ตัวเองเป็นตัวประกอบซะอย่างนั้น
ประเด็นคือตรงนั้นเลยครับ ดังนั้นถ้าอยากมีชีวิตใหม่ ก็ต้องเริ่มจากการนิยามตัวเองขึ้นมาใหม่ ในแบบที่เราต้องการจะเป็น
โดยไม่มีเงื่อนไข
ใช่ครับ โดยไม่มีเงื่อนไข ไม่ต้องมีคำว่าแต่มาต่อท้าย เช่น ฉันเป็นคนที่มีความสุขและสุขภาพดี ก็คือนิยามตัวเองแบบนั้นไปเลย การอ่านทบทวนสิ่งที่เราเขียนถึงตัวตนใหม่ของเราบ่อยๆ ก็เหมือนกับการตอกย้ำออเดอร์นั้นให้กับอนาคต ให้มันชัดเจนขึ้นเรื่อย
สรุปแล้วการเจาะลึกของเราในวันนี้มันเหมือนการเดินทางเลยนะคะ เราเริ่มต้นจากการสำรวจว่าทำไมเราถึงรู้สึกทุกข์ จนไปค้นพบว่าความทุกข์ส่วนใหญ่นั้นเราสร้างขึ้นมาเอง
ๆ ครับ
จากนั้นเราก็ได้พบกับเครื่องมือชิ้นแรกคือครูในตัวเอง ที่จะช่วยนำทางเรา และสุดท้ายเราก็ได้พบกับเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด นั่นคือพลังแห่งคำพูดที่จะใช้สร้างอนาคตที่เราต้องการขึ้นมาใหม่ได้
ครับ เป็นการเดินทางที่พาเรากลับมาสู่จุดเริ่มต้น แต่ด้วยมุมมองใหม่โดยสิ้นเชิง และผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่กระตุ้นให้เราได้สำรวจตัวเองต่อไปจากแนวคิดทั้งหมดนี้ ในเมื่อแหล่งข้อมูลบอกว่าชีวิตณวันนี้คือภาพสะท้อนของนิยามที่เราเคยให้กับตัวเองในอดีต
อืม
คำถามก็คือ แล้วนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เราจะเริ่มสร้างนิยามใหม่อะไรให้กับตัวเอง เพื่อให้มันกลายเป็นความจริงที่งดงามในอนาคต